สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีการทำน้ำลำไยสูตรทำขายค่ะ น้ำลำไยของเรามีความเข้มข้นแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ เวลาเราทานหรือเราทำขายนะคะ เราก็จะเทน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วก็ตักน้ำลำไยลงไปไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนเราก็จะใส่เนื้อลำไยลงไป หอมหวานชื่นใจอร่อยมากๆเลยค่ะ ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า สำหรับส่วนผสมของน้ำลำไยนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาด สี่ ลิตรค่ะ ลำไยอบแห้ง สองร้อยห้าสิบ กรัม ใบเตย สองถึงสาม ใบ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา เคล็ดลับความหอมความอร่อยสีสวยนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลไม่ฟอกสี สี่ร้อย กรัม ตามด้วยน้ำตาลอ้อย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ การใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำลำไยอบแห้งนะคะ มาล้างทำความสะอาดสักหนึ่งรอบค่ะ เราจะล้างแค่รอบเดียวค่ะ ถ้าล้างหลายรอบจะทำให้สีลำไยแล้วก็กลิ่นลำไยหายไปหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาล้างเอาเศษฝุ่นเศษที่ไม่พึงประสงค์ออกไปค่ะ ค่ะสำหรับลำไยของเราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำน้ำลำไยกันเลยค่ะ แล้วก็จะตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไป สี่ ลิตรนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำของเราเดือดได้ที่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไม่ฟอกสีลงไปตามด้วยน้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยใบเตยค่ะ จากนั้นทำการคนให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ลำไยอบแห้งที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ ค่ะหลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆนะคะ หม้อของเราก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเดือดประมาณนี้ค่ะ ลำไยก็จะพองตัวขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็ยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทนำไปใส่เหยือกแล้วก็พร้อมขายได้เลยค่ะ หลังจากที่เราพักน้ำลำไยไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เราก็นำไปใส่โหลใส่เหยือกใส่อะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เวลาเราทำขายนะคะ เราก็จะตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ จะใช้เป็นแก้ว สิบสอง ออนซ์ก็ได้ ยี่สิบสอง ออนซ์ก็ได้ ขายในราคา ยี่สิบ บาท ก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตักน้ำลำไยใส่แก้วเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เต็มค่ะ เหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่เนื้อลำไยด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการทำน้ำลำไยสูตรทำขายค่ะ น้ำลำไยของเรามีความเข้มข้นหอมหวานเย็นชื่นใจ ถ้าทำขายลูกค้าต้องติดใจแน่นอนค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ